สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามีเคล็ดลับค่ะนะคะ มีเคล็ดลับในการหมักไก่ค่ะ วันนี้จะพามาหมักไก่นะคะ หมักไก่ทอดแม็กกี้ค่ะพี่น้อง ซุเทื่อเวลาเฮาหมักด้วยแม็กกี้ทอดนะคะพี่น้อง มันจะดำนะคะ ดำเร็วแล้วก็ดำก่อนสุกนะคะ สำหรับเหย้าเด้อค่ะ แต่เหย้าบ่ฮู้ว่าพี่น้องเป็นบ่ค่ะ ยังมีเคล็ดลับค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดค่ะ ก่อนอื่นค่ะ แม็กกี้ใส่ลงไปเลยค่ะ 3 ช้อนค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ ใส่ลงไป นี่ค่ะ ตัวของไข่นี่ค่ะ จะซอยเฮ็ดให้ไก่เฮาเวลาทอดละเหลืองค่ะ เหลืองหอมน่ากินค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาใส่แต่แม็กกี้แล้วเวลาไปทอดนะคะพี่น้อง ไก่เราจะดำ ดำเร็วมากค่ะ เหย้าเคยเห็นนะคะพี่น้อง สังเกตเบิ่งว่าเหย้าบ่เคยทอดจักเทื่อค่ะ อันนี้ก็คือแป้งทอดกรอบค่ะ นะคะ เฮาบ่จำเป็นว่าไก่หมักแม็กกี้ทอด เฮาสิใส่แต่แม็กกี้อย่างเดียวค่ะพี่น้อง เฮาบ่จำเป็นเลยค่ะ เราใส่ทุกอย่าง แต่ว่าพวกความเค็มเนี่ยใส่แต่แม็กกี้นะคะพี่น้อง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนี่เหย้าใส่มือค่ะพี่น้อง แต่ว่าเหย้าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ ย้านจะมีดราม่าอีกว่าใส่มือใส่หยังเนาะค่ะ เพราะว่าเอามือเฮานี่ค่ะพี่น้อง จั่งใดเฮาต้องไปทอดให้มันสุกผ่านความร้อนอยู่ มือเฮานี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดไปเรื่อยๆ ให้จนกว่าน้ำนี่ค่ะ น้ำที่เฮาหมักไว้นี่ซึมไปในไก่ค่ะ รับรองว่าแซ่บค่ะพี่น้อง รับสูตรนี้เหย้าบ่เคยบอกไผเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวเหย้าสิลองทอดให้เบิ่งนำอีกว่ามันเป็นคือเหย้าบอกบ่ หรือว่าเฮ็ดออกมาดำปื้อๆ ถ้าเบิ่งกันค่ะเนาะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเหย้าจะนวดจนน้ำมันเข้าไปละลายในไก่ทั้งเบิด แล้วก็จะหมักทิ้งไว้ 30 นาที หรือผู้ใดบ่มีเวลาหมักแล้วก็ทอดเลยค่ะ บ่ต้อง 30-40 นาทีหรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเฮาก็มีน้ำจิ้มไก่จิ้มอยู่แล้วเนาะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเหย้าจะนวดให้มันเข้ากันก่อนค่ะ เหย้าหมักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ เหย้าก็จะเอามาทอดในน้ำมันร้อนปานกลางเนาะค่ะ ผู้ใดมักชูรสนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ ผู้ใดมักพริกไทยก็ใส่ลงไปได้เนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผู้ใดกระทะน้อยบ่ต้องใส่เบิดคือเหย้าเด้อค่ะ เพราะว่าความร้อนมันจะไม่ทั่วถึง ทำให้ไก่เราน่ะทอดบ่สวยงาม แล้วก็มันก็จะบ่เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ ของเหย้านี่มันกระทะใหญ่ค่ะ ก็เลยจะใส่ลงไปเบิดเลยเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถามมาเบิ่ง เดี๋ยวเหย้าสิกลับให้เบิ่งอีกรอบนึงว่ามันเหลืองคือเหย้าเว้าบ่ หรือว่าเหย้าตั๋วนะคะพี่น้อง เพราะว่าเหย้าเฮ็ดกับข้าวมานาน คิดค้นขึ้นมาเองด้วยก็ได้ค่ะ นะคะพี่น้อง เพราะว่าซุเทื่อทอดให้เจ้านายกินน่ะใส่แต่แม็กกี้ ใส่แต่แม็กกี้อย่างเดียว ปั่นๆ หมักๆ นวดๆ ใส่ลงไปปรากฏว่าดำ บ่น่ากินเลยค่ะ สีสันดำคือสีแม็กกี้เลยล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลย คิดค้นว่าเฮ็ดจั่งใดไก่เฮาสิสวยงาม แต่เฮาใส่แม็กกี้คือเก่าค่ะ ก็เลยได้ไข่กับแป้งเนาะค่ะ แป้งทอดกรอบนี่เพื่อให้มันกรอบแหน่หน่อยนึงค่ะ แต่เฮาเอาแต่ไข่ก็เอาอยู่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆ จักคราวหนึ่งจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวยาวจะกลับให้เบิ่งค่ะ โอ๊ะ บังไฟพี่น้อง จักสิยืนท่าใด ถ้าเฮ็ดจั่งซี้ก็บังกล้อง <laughs> นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ ไฟกลางๆ อย่าไฟแฮงค่ะ รับรองว่าไก่เฮานี่จะบ่ดำ แล้วก็จะเหลืองน่ากินค่ะ ถ้าเฮาใส่แป้งทอดกรอบที่เฮาใส่โรยเมื่อกี้นะคะ ยิ่งจะกรอบนะคะ นี่ค่ะ เคล็ดลับเด้อค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาใส่แต่แม็กกี้อย่างเดียว รับรองว่าดำแน่นอน ดำแบบว่าสีแม็กกี้อะค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วที่เราใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะพี่น้อง ไก่เฮาก็จะนุ่มนวลชวนกินนำค่ะ หลังจากที่มันจะเหลืองแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เราก็จะนุ่มน่ากินน่าอร่อยนำเนาะค่ะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ที่เอามาฝากพี่ฝากน้องนะคะ บ่มีการกัก บ่มีการตั๋วค่ะ แล้วก็บ่มีการว่าหลังไมค์ใส่อย่างอื่นค่ะ ใส่แค่แม็กกี้ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่โรยลงไปค่ะ แค่นั้นละค่ะ แต่ว่าอยู่นี่บ่กินพริกไทยค่ะ ไม่กินพริกไทย ไม่กินชูรสก็บ่ใส่นะคะ แต่ขออย่างเดียวอย่าใส่น้ำตาลเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าใส่น้ำตาลมันจะไหม้ขึ้นกว่าเก่าเด้อค่ะ เพราะว่าของหวาน พวกอาหารคาวแบบนี้แนะนำว่าบ่อยากให้ใส่เวลาทอดนะคะ เพราะว่าเฮาไปจิ้มน้ำจิ้มไก่เนี่ยมันก็จะมีความหวานอยู่แล้วเนาะค่ะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองทั้งสองด้าน เดี๋ยวสิตักใส่จานให้เบิ่งเด้อค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไก่หมักซอสแม็กกี้ทอดนะคะพี่น้อง พร้อมวิธีหมักจั่งใดทอดไก่ออกมาให้เหลืองสวยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แต่ก่อนนะคะพี่น้อง ยาวทอดออกมาไก่สิดำ ดำเป็นสีน้ำซอสแม็กกี้เลยค่ะ บ่ว่าสิทอดไฟอ่อน ไฟแฮง หรือไฟกลางก็ซ่างค่ะ สีจะออกมาแบบนั้นเลยค่ะ ทีนี้ยาวก็มาเฮ็ดจั่งใด คิดแล้วคิดอีกก็เลยลองวิธีนี้ค่ะ ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ แล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะพี่น้อง ถ้าหากบ่มีแป้งทอดกรอบนะคะ บ่มีแป้งทอดกรอบทุกชนิดเลยค่ะ ใส่แต่ไข่ก็ทอดออกมาเหลืองสวยแบบนี้คือกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ใส่แต่แม็กกี้อย่างเดียวเลยค่ะ ยาวใส่แต่แม็กกี้อย่างเดียวเลยค่ะ แต่แค่เติมไข่ลงไป แล้วก็เติมแป้งทอดกรอบลงไปค่ะ เวลาเอาไปทอดค่ะพี่น้อง มันก็จะมีความเหลืองความสวยหอมๆออกมานะคะ กินกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้ หรือสิตำบักหุ่งขึ้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่เฮามักเฮาชอบเนาะค่ะ บางคนก็สิว่าซอสแม็กกี้กลิ่นมันบ่ค่อยแซ่บเนาะค่ะ กลิ่นมันจะออกเป็นแบบ เป็นซอสๆแม็กกี้ค่ะพี่น้อง ยาวก็บ่ฮู้สิอธิบายจั่งใดเนาะค่ะ บางคนจะบ่ชอบ แต่ว่าให้ใส่ไข่ใส่หยังลงไปค่ะ หอมค่ะ นี่ค่ะ หอมฮวนๆ ขึ้นมาเนาะค่ะ ผู้ใดมักชูรสค่ะ มักพริกไทยใส่ลงไปนำค่ะ แต่บ่แนะนำว่าให้ใส่กระเทียม รากผักชีไม่ให้ใส่เด้อค่ะพี่น้อง มันสิกลบกลิ่นแม็กกี้เบิด สิบ่แซ่บค่ะ มันสิตีกันค่ะพี่น้องนะคะ ให้ใส่แต่แม็กกี้ก็พอค่ะ ผู้ใดมักพริกไทยก็ใส่ได้ แต่บ่ให้ใส่กระเทียมรากผักชีเนาะค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ที่เยาเฮ็ดให้เจ้าให้นายกิน แล้วเฮ็ดกินเจ้าของแล้วมันแซ่บก็เอามาบอกต่อนะคะ สิบ่มีการหวงกันกากันหยังเลยค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอาจจะเฮ็ดอยู่แล้ว หรือว่าพี่น้องอาจจะทอดเก่งกว่าเยาอยู่แล้ว ทอดมันบ่ดำนะคะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง หรือบ่ต้องเฮ็ดคือเยาก็ได้ ถ้าพี่น้องทอดมันเหลืองออกมาแล้วนะคะ แต่ของเยานี่บ่ว่าจะทอดกระทะใดกระทะใดค่ะ ก็สิดำคือเก่าค่ะ ก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ นี่ค่ะ ออกมาก็กลายเป็นไก่หมักแม็กกี้ทอดที่เหลืองสวยกรอบน่ากินเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจเด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ เอาตำบักหุ่งมาค่ะ เอาข้าวเหนียวมาค่ะ ไก่ทอดออกมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ กรอบๆ มากินไก่ทอดแม็กกี้ด้วยกันค่ะ